โดน สวัสดีนะครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับนาเต้นครับ จากช่อง NATCHA FISHING CHANNEL ครับ ถึงหมายแล้วนะ 11:30 ครับ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่ปลาจะกัดยากมากเลยครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงครับ เพราะว่า ยิ่งสภาพอากาศร้อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็แดดแรงอยู่ครับ ตอนนี้ก็ครึมๆนิดนึงครับ เดี๋ยว พามารับชมหมายนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่ไฮไลท์ของวันนี้ครับ ด้านหน้านี่ครับ จะเป็นคลองครับคลองดิน ผมขับรถมามันน่าจะถูกลอกไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็โอเคครับดีครับ มีพื้นที่ให้ตีเยอะดีครับเพราะปกติเมื่อก่อนเข้ามารกมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันดีกว่าครับ เดี๋ยวลอง ยืดเส้นยืดสายกับมุมนี้ก่อนครับ เป็นช่องที่น้ำไหลลงไปใน คลองนู้นนะครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ Gen 2 FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับ มีใยแมงมุม สัก 3-4 ไม้ครับ ถ้ามีตัวก็น่าจะกัดแล้วลองไปตีแบบนี้ เป็นการวอร์มร่างกายไปก่อนครับ อีกสักไม้ครับ เดี๋ยวเราไปเล่นในคลองกัน นี่แหละครับท่านนะไฮไลท์ของวันนี้ครับ แต่ปลาค่อนข้างเคี่ยวเหมือนกันครับหมายนี้ครับ แต่โชคดีครับมันถูกลอกไปแล้วปกติเมื่อก่อนนี้เข้ามาครับ รกมากครับไม่มีพื้นที่ให้ตีครับ ลองดูครับนะ น้ำมันไหลแล้วนะครับเนี่ยตรงร่องตรงกลางครับ หาตียัดเข้าบริเวณแนวชายฝั่งนู้นนะครับ ปลามันน่าจะเข้าไปหลบกระแสน้ำเลยนั่นไง กัดแล้วแต่กัดไม่โดน เอาใหม่ ออกไปจากแนวบัวโอ้ย ลมพัดขึ้นไปนู่นเลย ออกมาจากแนวบัวด้านหน้าเนี่ย อย่างเงี้ยอุ้ย โอ้โหท่านผู้ชม ผมดูมันน้ำตามอยู่ไอตัวนี้พุ่งมาสวบโอ้โหไซส์ดีด้วย โห ตั้งใจกัดมาก วัดโดดไปเลย เคฟได้ลุ้นครับนะ ไอตัวที่กัดจังหวะแรกนี่คือตัวเล็กครับไอตัวนี้ตัวใหญ่ ดูว่ามันกำลังดันตามมาอยู่ ไอตัวนี้สวบเฉย วัดโดดเข้ามานี่เลย นี่ไงเฮ้ยโอ้ปลา ตัวนิดเดียว ผมเปลี่ยน action เหยื่อแล้วเปลี่ยนมาใช้เป็น gen 1 ครับ รู้สึกว่า action หนักๆปลามันมีความระแวงอยู่แล้ว ปลาตัวมันเล็กเกิน นี่ไง เล็กไหม กัดจังหวะไม่ได้มอง ปลามันไซส์ประมาณนี้ครับนั่นนะโอ้แต่ไซส์ก็สวยนะเนี่ย แต้มแรกมาแล้วครับ หลังจากที่คลำเหยื่ออยู่นาน เดาถูกแล้วครับนั่นนะ เป็นการเดาแบบมีหลักการ นี่นะมาดูไซส์ปลาแต้มแรกครับ โอ้ไซส์ปลาเกลือสวยๆนะเนี่ยว่ามันตัวเล็ก นี่ครับ ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นGen 1 FGS Plus ครับก่อนหน้านี้ตอนที่เปิดคลิปลงมาใช้เป็น Gen 2 ครับมันกัดนะครับปลา มันกัดแบบ คือมันมีความระแวงเหยื่อครับ พอเวลาเหยื่อที่มี action หนักๆลงไปครับ มันก็พยายามจะกัดเหยื่อครับแต่มันมีความเคี้ยวความระแวงอยู่แล้วครับพอมันกัดทีเดียวหายครับแล้วมันคือกัดไม่ถึงตัวเหยื่อด้วยนะครับ บางทีก็ดันน้ำตามครับเกือบทุกจุดนะครับที่ผมลงมาตีครับมันดันน้ำตามเกือบทุกไม้เลยครับ เปลี่ยนมาใช้เป็น Gen 1 ครับ นี่ครับนะ ปลาเกลือสวยๆกับ Gen 1 FGS Plus กับ จาก Fishing Easy สุดยอดมากครับ โอ้โหดูนะ ฝีมือมัน <laughs> มันร้ายกว่าผมอีกครับ กัดเสร็จโดดเลย สุดยอดมาก ยังไม่ทันได้ส่งเลย ไปแล้ว โดน โดน โดนแล้วครับนะปลาอะไร โอ้ โหนะ ปลากดครับนะหูใสสวยเลย ตัวเหลืองๆเลยครับนะ โหผิดคิวแล้วครับ มาตีปลาช่อนครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากมายครับเหยื่อประเภทนี้ครับ ปลากดมันก็เอาครับ เดี๋ยว gripper ดีกว่าครับ เสียวเงี้ยงมันทิ่ม โอ้โหเต็มปาก เพิ่งเคยคีบปลากดครั้งแรกครับ <laughs> นี่ครับนั่นนะ ปลากดตัวสวยๆเลยครับ มันเป็นช่องน้ำที่ไหลลงมาครับผมเปลี่ยนจากเหยื่อผิวน้ำครับมาใช้เป็น กระดี่เดี่ยวโป๊ครับจากค่าย Fishing Easy ครับ ได้เรื่องเลยครับ เก็บเลยครับตัวนี้ <laughs> โอเคครับกระดี่เดี่ยวโป๊ครับตัวนี้เป็นเดี่ยวโป๊ Return ครับ สี Green Tiger ครับ สุดยอดมากครับ มีตัว แต่ตัวมันน้อย กัดจังตุบแต่ไม่อยู่ เอาใหม่สิ เนี่ย ตัวมันเล็กครับ กัดละคาบเหยื่อวิ่งไปเลย ไม่มีตัวใหญ่แอบอยู่บ้างเหรอ ทีนี้โดน โอ้โหนั่นนะจริงครับตัวมันเล็ก ขึ้นมานี่ โห วัดบิน กัดอยู่3 ทีนะครับแต่ตัวมันก็ไม่เล็กนะนะ เท่ากับแต้มแรกเลยครับ เป็นปลาช่อนคลองชนครับ ขยับมาอีกหมายหนึ่ง วันนี้ก็ปลาช่อน2 แต้มครับแล้วก็ปลากดเหลือง1 ตัวครับ <laughs> นี่ครับปลาช่อน หน้าปากท่อนะครับ มันก็น่าจะมา เพราะว่าน้ำกระแสน้ำหน้าปากท่อมันไม่ได้แรงครับ มันถูกบีบเพราะมันมีขยะลอยอยู่ก็ไปหลบซ่อนตัว ซุ่มกินลูกปลานี่ครับกับ Gen 2 FGS Plus ครับวันนี้เหยื่อ3 ตัวเลยครับ Gen 1 Gen 2 แล้วก็เป็น เดี๋ยวโป๊กรีเทิร์นครับ โอเคครับมีแต้มที่3ของวันครับ ใช้ปลาเกลือสวยๆอยู่ครับ สุดยอดมากครับ Gen 2อ๋อดักนกก็เยอะ นะมาต่อนกครับ ว่าแล้ว มันตามมาโอ้โห เซ็งเลย ก่อนหน้าเห็นมันพุ่งตามมาอยู่ครับ วัดบินตามมาเลย ครับขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โหกำลังหันไปคุยกับ น้าที่ต่อนก น้าก็ต่อนกอยู่ครับ เมื่อสักครู่นี้หลุดไปหนึ่งตัว พอดีผมตีอยู่ด้านนี้ครับ แล้วน้าเขาต่อนกอยู่ด้านในนั่นครับ น่าจะเป็นนกไอ้นี่แน่เลยนกอีลุม โหไซส์เท่ากันเลยวันนี้ อันที่สี่ของวัน นี่เดี๋ยวเก็บรวมไว้ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวค่อยปล่อยนะครับ นี่ครับนะ กับ Gen 2 SGS Pass ครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ Gen 2 ครับ วัดเป็นโดนครับนะ